สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว โอเดนย่าสแตนดี้อะคริลิก Spy Family นั่นเอง สำหรับเจ้า standee พวกนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่กล่องละ สามสิบเก้า บาทนะครับผมจะมีจำหน่ายเฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมก็จัดมาให้ดูกันทั้งหมด ห้า กล่องนะโอเคนั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูทีละกล่องกันเลยนะครับมาครับสำหรับกล่องแรกที่จะให้ดูก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับนี่เลยเป็นลายน้องอาเนียมายืนคู่กับตัวพีนัสนะครับผมหรือเจ้าถั่วนั่นเองนี่ตัวกล่องก็ทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับนี่เลยแล้วก็ตรงช่องนี้มันจะมีแบบช่องใสๆด้วยนะซึ่งเราสามารถดูได้ด้วยว่าเราได้ตัวอะไรนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายมาเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันด้านข้างเป็นรายละเอียดทางโภชนาการนะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนี่เลยด้านบนไม่มีอะไรนะครับด้านล่างก็ไม่มีอะไร ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบทั้งหมดนะครับผมนี่เลยก็จะมีทั้งหมดสิบห้าแบบนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยเขาจะมีฉากแถมมาให้ด้วยนะครับผมฉากก็ดูได้เลยนะครับว่าได้แบบไหน โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะมาดูตัวด้านในกันเลยนะครับ มาครับผมมาดูกันว่ากล่องแรกเราจะได้ตัวอะไรมานะครับอ่ะมาดูฉากกันก่อนนี่สำหรับตัวฉากที่ได้มานะครับก็จะเป็นลายนี้เลยเป็นลายตุ๊กตาต่างๆของน้องอาเนียนะครับมีโลโก้ Spy Family ด้วย นี่ฉากก็เอามาตั้งได้สวยๆนะครับนี่ตั้งโชว์ได้แบบนี้เลย นี่ก็สวยงามนะครับมาแล้วก็จะมีตัวขนมมาให้หนึ่งซองนะครับเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะเดี๋ยวฉีกให้ดูเลยว่าเป็นไงนี่ด้านในก็จะเป็นขนมแบบนี้นะครับสีเหลืองบอกเลยว่าหอมน่ากินมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้น standee กันต่อดีกว่านะครับว่ากล่องแรกเราจะได้ใครกันสาม สอง หนึ่งชึบ นี่เลยโอ้โหได้น้องอาเนียกับถั่วนะครับคือแบบโอ้โหตรงหน้ากล่องเป๊ะนะครับผมอันนี้เขาไม่ได้การันตีนะว่าเราจะได้ตัวเดียวกับหน้ากล่องนะครับเพราะว่ากล่องอ่ะมันมีแค่สี่แบบเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหได้มาลายเดียวกับกล่องเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆผมอยากได้ตัวนี้ครับนี่อยากได้ถั่วมากหน้ามันปั่นดีนะครับผม <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับอันนี้เขาก็ใส่ซองพลาสติกใสมาชั้นหนึ่งนี่เลยแล้วก็ตัว standee เนี่ยมันจะมีฟิล์มติดไว้ด้วยนะครับเราต้องลอกฟิล์มก่อนนะครับผมจะได้เห็น standee แบบสวยงามนะครับ มาตอนนี้ผมก็แกะฟิล์มออกเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งตัวฐานและก็ตัว standee นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยคือแบบเงาวับเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด detail ใกล้ๆนะครับโอ้โหคือสกรีนมาได้คมชัดมากเลยนะตัวละสามสิบเก้าบาทนี่คือคุ้มมากนะครับผม นี่มีตาลิขสิทธิ์ด้านหลังนะครับวิธีประกอบก็ง่ายๆเลยเนี่ยมันมีช่องอยู่แล้วก็เสียบไปตรงๆได้เลยนะครับด้านไหนก็ได้ นี่เท่านี้ก็เป็นการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับนี่ประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เอาไปตั้งโชว์สวยๆนะครับผม งามมากแล้วก็เราจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้นะครับกับตัวฐานที่เขาแถมมานะเวลาตั้งโชว์เนี่ยแล้วก็เอาฐานมาตั้งไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับผมแล้วก็ standee ไว้ตรงกลางโอ้โหคือสวยสุดๆนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โหตั้งโชว์งามๆนะครับมาดูกล่องที่สองกันต่อนะครับสำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นลายน้องอาเนียชุดธรรมดานะครับผมเมื่อกี้ชุดนักเรียนกับถั่วนะ <laughs> นี่เลยมีราคาติดอยู่ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดทุกกล่องนะครับผมนี่เลยด้านหลังก็เป็นแบบทั้งหมดนะครับแต่ว่ากล่องลายนี้เนี่ยมันจะได้ตัวพื้นหลังไม่เหมือนกันนะครับใช่แล้วตัวลายกล่องแต่ละกล่องอ่ะพื้นหลังมันจะไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นอยากได้ลายไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราเห็นด้านหน้าได้เลยโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปแกะมาดูด้านในกันดีกว่ามาครับเดี๋ยวมาดูพื้นหลังกันก่อนนะครับผมนี่เลยสำหรับตัวพื้นหลังก็จะเป็นลายตุ๊กตาของน้องอาเนียเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละสีกับเมื่อกี้อันนี้จะมาเป็นแบบลายเส้นนะครับผมก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับมาลุ้นตัว standee กันดีกว่าว่ากล่องนี้เราจะได้ใครกันสาม สอง หนึ่ง ชึบนี่เลยได้น้องอาเนียอีกแล้วนะครับแต่อันนี้จะเป็นน้องอาเนียแบบน่ามีความสุขนะครับผมเลยกำลังกระโดดดีใจเลยนะครับมางั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับผม แกะฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาประกอบกันเลยนะครับอย่างรวดเร็วนี่ได้มาแล้วนะครับน้องอาเนียกระโดดโอ้โหขาลอยน่ารักเชียว นี่เลยนะครับให้ดูรอบๆโอ้โหสวยงามมากแต่ถ้าเราจะตั้งโชว์ครบๆเนี่ยก็ต้องมีฉากหลังด้วยนะครับเอาฉากหลังมาตั้งเลย ตั้งไว้แบบนี้แล้วก็ตัวเข้าไป โอ้โหบอกเลยว่าสวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับ สำหรับท่าน้องอาเนียกระโดดนะกล่องต่อมานะครับกล่องที่สามเมื่อกี้สุ่มได้น้องอาเนียกระโดดก็มารีวิวกล่องที่เป็นหน้ากระโดดกันเลยนะครับนี่เป็นลายแบบเดียวกับ standee อันเมื่อกี้เลยนะครับผม รายละเอียดก็เหมือนกันนะครับตัวนี้จะได้ฉากหลังเนี่ยเป็นลายถั่วนะครับผม ชอบมากเลยถั่วเนี่ย <laughs> น่าปั่นดีนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปแกะมาลุ้นของด้านในกันดีกว่ามาครับเริ่มจากดูฉากหลังกันก่อนนี่เลยฉากหลังรอบนี้ก็จะเป็นเจ้าถั่วนะครับนี่ <laughs> นอนนอนแผ่เลยนะครับน้องถั่ว น่ารักมากนะครับเนี่ยทุกคนมาครับถึงเวลาที่จะได้ลุ้นตัวด้านในกันแล้วว่า กล่องนี้เราจะได้ใครกันสาม สอง หนึ่ง จึบเอ้ยทุกคน ได้ถั่วนะครับโอ้โหฉากหลังได้ถั่วก็สุ่มได้ถั่วเลย สวยมากเลยนะครับนั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย มาแกะฟิล์มเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวถั่วเนี่ยก็น่ารักน่าปั่นมากๆเลยนะครับมีตัว P ตรงกลางด้วย P ไม่ใช่ P นัสนะครับ Pit review Toy หยอกๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับนี่ได้แล้วบอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะครับเป็นสีเหลืองด้วยนะฐานฐานไม่เหมือนของอาเนียด้วยนะอาเนียเป็นฐานสีชมพูนะครับอันนี้จะเป็นฐานเหลือง ก็น่ารักเลยนะครับทุกคนตั้งโชว์กันนะครับมาเลยฐานถั่วก็เอาถั่วไปตั้งโชว์อู้หู บอกเลยว่าถั่วเน้นๆนะครับ แหม่สวยจริงๆมาถึงกล่องที่สี่กันแล้วนะครับซึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องลายสุดท้ายแล้วนะต่อจากนี้ก็จะเป็นลายซ้ำๆแล้วนะครับนี่เลยเอาจริงคือกล่องทำสวยหมดทุกลายเลยนะครับผม นี่เลยด้านหลังก็เหมือนกันนะครับต่างแค่ฉากด้านบนฉากอันนี้ก็จะเป็นลายถั่วนะครับเป็นถั่วกับซองขนมถั่วโอเคนั้นเราไปแกะมาดูของด้านในกันเลยมาครับผมเริ่มจากดูฉากหลังกันเช่นเคยนี่ฉากหลังอันนี้จะเป็นฉากสีเหลืองนะครับเป็นถั่วที่มาพร้อมกับซองขนมถั่วด้วยคือเมื่อกี้มีแค่ถั่วอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยแหมถั่วพร้อมซองนะครับมาครับลุ้นตัวด้านในกันว่าจะเป็นใครสาม สอง หนึ่งนี่เลยได้เป็นยอนะครับโอ้โหเป็นลายชุดนักฆ่านะครับ มาครับแกะฟิล์มเรียบร้อยแล้วก็มาประกอบกันเลยนะครับสำหรับยอก็จะเป็นฐานสีแดงแบบนี้เลยนะครับโอ้โหคือสวยงามมากๆเลยนะครับแหมชุดยอชุดนี้นี่คือแบบสวยจริงนะครับชุดนักฆ่าบอกเลยว่าสวยเซ็กซี่มากถึงจะเป็นตัวจิบิก็ตามนะครับเอาฉากมาตั้งกันนะครับนี่เลยลายถั่ว <laughs> เข้ากับยอไหมเนี่ยนี่เลยนะครับโอ้โหคือสวยงามมากๆนะครับผมแหมแต่รู้สึกว่าฉากหลังทุกฉากเนี่ยทำมาเพื่อน้องอาเนียหมดเลยนะครับ แต่ก็ตั้งกับตัวอื่นได้ครับสวยอยู่มาถึงกล่องสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับอันนี้ก็กล่องลายซ้ำแล้วนะนั้นเราก็ไปแกะกันเลยมาครับอันนี้ตัวฉากหลังก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็นลายถั่วแบบเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นตัวกันเลยนะครับว่ากล่องสุดท้ายเราจะได้ใครมาครับผม ชึบนี่เลยได้เป็น loid forger นะครับโอ้โหลอยของเราบอกเลยว่าหล่อมากเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย แกะฟิล์มเรียบร้อยนะครับตัวสุดท้ายประกอบกันเลยนะครับตัวลอยเนี่ยฐานก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยว่าเท่มากนะครับถือแก้วด้วย สวยครับสวยมาเอาฉากหลังมาตั้งกันนะครับอู้หูอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยฉากหลังสีเหลืองนะครับ แหม่เท่จริงๆ loid forger นะครับครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว โอเดนย่า Standee Acrylic Spy Family นะครับโดยรวม Standee ชุดนี้ก็ออกมาได้สวยงามน่ารักและก็น่าสะสมมากๆเลยนะและคือคุณภาพของ Standee เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดกับ Standee ชุดนี้เลยนะครับควรจะเก็บให้ครบทุกแบบเลยนะถึงตอนนี้มันจะเริ่มหายากแล้วก็ตามนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากเก็บให้ครบทุกแบบเหมือนกันนะครับสงสัยต้องไปหาเพิ่มแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย